ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เป็นงานเข้าใหม่นะคะ เคยขายพันเจ็ดคุณแม่ไม่ขาย คุณแม่ไม่ต้องโปร ขายพันหกราคาเดียวเลยค่ะ อันนี้เป็นชุดนะคะ ค่ะผ้าค่ะสวยงามมากค่ะ เป็นลายค่ะเขาเรียกว่าลายร่างแหค่ะ ลาย ลายคมห้าก็เรียกนะคะ ออกโทนสีม่วงชมพูนะคะ มีชุดหนึ่งนะคะ มีสี่เม็ดค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสองผืนนะคะ คุณแม่จะเอามาอย่างละสองผืนค่ะ เผื่อว่าบางท่านจะไปตัดชุดนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยค่ะ ค่ะ มีสี่ผืนมีสี่เม็ดนะคะ มีสองผืนนะคะ ค่ะ เพราะว่าบางท่านก็ทักมาตรงกันค่ะ เราก็ต้องเผื่อคนหน้าคนหลังค่ะ คุณแม่เอามาอย่างละสองผืนค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะพันเจ็ดไม่ขาย ขายพันหกแล้วค่ะกำไรปลาทูเข่งหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง ค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ มีชุดหนึ่งค่ะ ท่านจะไปตัดชุดก็ได้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่นะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็ชุดหนึ่งเหมือนกันค่ะ สวยเนื้อผ้างาน งานเนื้อผ้างานสวยงามมากค่ะ อันนี้ ค่ะ เขาเรียกว่า ค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ลายดอกพิกุลเล็กๆนะคะ ค่ะ ท่านจะไปตัดชุดแสกชุดเดรสก็เหมาะสมค่ะ หรือจะไปให้ คุณแม่คุณยายคุณย่าของเราตัดชุดก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ ตัดกางเกงก็สวยค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ พื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะ เป็นลายดอกพิกุลเล็กๆนะคะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ถ้าผ้าสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ มันจะเนื้อผ้าหนาแน่นเนียนนะคะ หนาแน่นเนียนค่ะ ค่ะ แต่ว่ามันเป็นไหมน้อยงานละเอียดมากค่ะ สวยงามมากค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ผืนละ หนึ่งพันหกร้อยบาท ชุดหนึ่งก็ พันหกบวกพันหกก็เป็น สามพันสองนะคะ ถ้าบวกค่าส่งลงไปอีก สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ต้องบวกค่าส่งนะคะ เพราะว่า บวกค่าส่งผืนหนึ่งผืนละ สี่สิบ บาทต่อผืนนะคะ ค่ะ ถ้าไม่บวกค่าส่งคุณแม่ก็ไม่ไหวค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะ ไม่ได้ตั้งราคาสูงค่ะ ตั้งกำไรปลาทูเข่งหนึ่งค่ะ กำไรนิดนึงค่ะ กำไรห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ คุณแม่ให้บวกค่าส่งเอาเองค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ
เป็นไรอยู่
นี่ก็สวยค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ อันนี้ก็ชุดหนึ่งเหมือนกันค่ะ สอง มีสี่เมตรค่ะ มีผ้าสองผืนนะคะ ค่ะ ท่านไหนท่านจะไปตัดชุดก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สองพัน ไอราคาอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ถ้าสองผืน สามพันสอง บวกอีกห้าสิบบาทนะคะ ค่าส่งนะคะ คุณแม่แจ้งให้ทราบทุกท่านค่ะ ถ้าไม่แจ้งให้ทราบก็บางคนก็บวกค่าส่งทีหลังก็ ก็โวยวายกับคุณแม่นะคะ ค่ะ คุณแม่แจ้งให้ทราบค่ะ ถ้าสองผืนคุณแม่บวกค่าส่งห้าสิบบาท ถ้าผืนเดียวสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นงานสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ตัดชุดแสกชุดเดรสก็สวยค่ะ ให้คุณแม่เป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ ก็เนื้องานสวยงามมากเลยค่ะ ผ้าบ้านนี้ค่ะ มันเป็นในหมู่บ้านนะคะ เนื้องานสวยงามมากค่ะ อันนี้ก็ขอนะคะ ออกจะเป็น จะเป็นแดงกว่าหมายเลขสิบนะคะ ค่ะ จะแดงกว่ากันนิดหนึ่งค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นผ้าชุดเลยนะคะ ค่ะ เป็นผ้าชุดค่ะ มีสองผืนนะคะ ค่ะ ท่านจะรับสองผืนไปตัดชุดก็ได้ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรจักทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็สองผืนเหมือนกันนะคะ นี่ก็สวยงามมากค่ะ เจียจัวสวยนะคะ เขาเรียกว่า ค่ะ หน้านางค่ะ หน้านางสวยเจียจัวสวยค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทลายดอกผักขะแยงค่ะ เป็นสีอันนี้นะคะ ค่ะ สีเม็ดมะขามค่ะ ท่านไหนที่ชอบสีเม็ดมะขามสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักค่ะเจจัวสวยนะคะ อันนี้ค่ะเป็นดอกผักกระแยงค่ะ ค่ะท่านจะไปตัดชุดก็ได้ค่ะมีคุณแม่จะเอามา อย่างละสี่เม็ดนะคะ ค่ะเพราะว่าเผื่อคนนำไปตัดชุดค่ะ ค่ะลายดอกผักกระแยงค่ะเป็นสีค่ะออกโทนสีเม็ดมะขามนะคะ
อืมตัวมันก็มาก
ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะลายเล็กๆนี้ค่ะคนเฒ่าคนแก่ชอบมากค่ะดูดีดูเด่นนะคะ ใส่ออกบุญไหนก็สวยงานไหนก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะนี่ก็ลายเขาเรียกว่าลายขอชฎานะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทอันนี้มีผืนเดียวค่ะสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะขอชฎาขอ ค่ะขอขอขจรค่ะเหมือนต่างหูขจรนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสวยงามมากค่ะดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะเป็นหมี่ขอขั้นสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ
ก็มีเขารู้ป่ะ
หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ
ฉันมาห้องน้ำไป
ก็ที่ไปถ่ายก็ได้ นี่ก็หนึ่งชุดนะคะเป็นผ้าชุดเหมือนกันนะคะ
เครื่องหมายขีด
ค่ะมีสี่ผืนค่ะก็มีขอขั้นหมุนสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะค่ะท่านไหนจะเอาเป็นชุดก็เหมาะสมดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะท่านมักผืนไหนก็โทรบอกค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจ ช่วยคุณแม่นะคะกดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะมันจะมีขอชฎาด้วยนะคะ ขอแล้วก็ นี่ค่ะมันจะ ไอแอดมินตัดผิดผิดทางค่ะ อ่านี่ค่ะมีขอชฎาด้วยค่ะเอามีชอหอฉัดค่ะ ขอแล้วก็หอฉัดด้วยค่ะ ขอชฎาแล้วก็หอฉัดค่ะอยู่ในอยู่ในผืนเดียวกันนะคะ ค่ะดูใกล้ๆนะคะ ค่ะจะมีขอชฎาแล้วก็หอฉัตรด้วยค่ะ ค่ะแต่เป็นสีน้ำตาลค่ะ ค่ะหมายเลขหกนะคะเพราะว่าแอดมินตัดติดผิดทางค่ะติดหมายเลขค่ะ ค่ะขอชฎาหอฉัตรค่ะสวยค่ะ ค่ะมีอยู่สี่ผืนนะคะไอ้สองผืนนะคะ สี่เมตรค่ะมีสองผืนมีสี่เมตรค่ะตัดชุดได้นะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นสีม่วงค่ะ ขอม่วงนะคะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะก็มีสองผืนเหมือนกันค่ะคุณแม่จะหยิบมาอย่างละสองผืนนะคะ ค่ะหยิบมาอย่างละสองผืนเพราะว่าเอาไปไว้ค่ะเอาเผื่อคนตัดชุดนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีค่ะ ค่ะใส่ออกงานไหนก็สวยบุญไหนก็สวยนะคะมีคู่หนึ่งนะคะ ค่ะขอสีม่วงเนี่ยค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกเนี่ยค่ะ ค่ะมีอยู่คู่หนึ่งค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ออกโทนดำนะคะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะดำทองนะคะใส่ออกงานขาวดำค่ะ ค่ะก็โอเคนะคะคนเฒ่าคนแก่ชอบค่ะสีพวกนี้ออกโทนสี ค่ะสีทึบหน่อยนะคะ ค่ะไม่ชอบสีแป่นก็คือเลือกเลยค่ะเป็นลายดอกพิกุลค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะดำทองนะคะ ค่ะสวยค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวมากค่ะลูกค้าทุกท่านช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะคุณแม่เอากำไรปลาทูเข่งเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ค่ะช่วงเศรษฐกิจตึงตัวมากเลยค่ะช่วงนี้ค่ะ ค่ะบ้านของคุณแม่จังหวัดสุรินทร์ยิ่งอยู่ใกล้ชายแดนค่ะ ค่ะช่วงนี้
มันเป็นต้น
ทางช่องจอมเงียบมากเหมือนป่าช้าเลยค่ะ
ขึ้นที่สอง
เหมือนป่าร้างค่ะพูดง่ายๆไม่ใช่
เยอรมันเบอร์
คุณแม่ถ้าเปรียบเทียบผิดก็ขออภัยนะคะเหมือนป่าร้างเลยค่ะ
ไม่หลายเลยที่มีหลักการไปส่งเลย
ค่ะเพราะว่าเขาปิดพรมแดนแล้วค่ะคุณแม่เป็นคนสุรินทร์นะคะ
งานที่สามของเยอรมัน
ค่ะยิ่งตึงเงียบมากเลยค่ะ ค่ะขายของเงียบทุกอย่าง ค่ะเพราะว่ามันอยู่อยู่อยู่ใกล้ค่ะ
มันเยอรมัน ก็ตัวเดียว
ค่ะอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนะคะ
เป็นสอง
ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะอันนี้ก็ลายดอกพิกุลสอดเส้นหมุนเกลียว
ตัวเดียว
หางกระรอกค่ะ ค่ะออกโทนสีม่วงชมพูนิดหนึ่งนะคะ ค่ะสนใจโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะค่ะสองเมตรค่ะความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะเส้นยืนเป็นไหมจุนค่ะเส้นพุ่งเป็นไหมบ้านค่ะ ไหมบ้านกับไหมจุนบวกกันเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทคุณแม่จะไม่มีโปรอีกนะคะเพราะว่ากำไรนิดหนึ่งนะคะคุณแม่จะขายแบบกำไรนิดเดียวค่ะ ค่ะ กำไรปลาทูเข่งหนึ่งเหมือนคุณแม่พูดนั่นแหละค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะ ท่านไหนชอบก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ
ทุกอย่างก็คือ
อันนี้ก็สีอิฐนะคะ ค่ะ เป็น ผ้า ค่ะ ผ้าสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ นี่ก็สวยดอกพิกุลก็สวยนะคะ สีส้ม สีส้มกับสีอิฐก็ตัวงานเดียวกันนั่นแหละค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าเนียนหนานิ่มเนียนนะคะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ
ต้นไหนอร่อยต้นต้นอะไร
ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
เมียหลวง
ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอด บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ อยู่ดีมีแหงทุกท่านค่ะ